สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ก็ฝากกันเหมือนเดิมครับ เรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็เชียร์มาสะใจครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มาเริ่มต้นกันสำหรับเรื่องแรกครับ ก็มีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับอนาคตของเดวิด เดเคอานะครับ โดยที่ข้อมูลจากที่แรกกันก่อน เอ็ม อี เอ็น ครับ โดยสมาเอล ลัคเคิร์ตนักข่าวของสื่อท้องถิ่นสื่อนี้ครับ ก็ได้มีการทำสกู๊ปแล้วก็มีการพูดถึงอนาคตของดาวิด เดเคอาอีกด้วย ซึ่งข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยที่มีการระบุในช่วงบรรทัดแรกๆเนี่ยมีการระบุออกมาครับว่าตอนนี้ภายในสโมสรกับคนบางกลุ่มเนี่ยอยากให้ทางแมนยูเนี่ยมีการ move on จากดาวิด เดเคอาได้แล้วนะครับ ส่วนเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆครับก็ยังไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าดาวิด เดเคอาเนี่ยจะอยู่กับทีมต่อไปหรือเปล่า หรือยังไม่ทราบเกี่ยวกับอนาคตนั่นเอง แล้วก็บางคนเนี่ยก็อยากให้ทางสโมสรเนี่ยมีการบรรลุสัญญาฉบับใหม่กับดาวิด เดเคอาให้ได้ แล้วก็ให้เดเนี่ยอยู่กับทีมต่อไป เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายในช่วงเวลาที่เดเคอาเนี่ยอยู่กับทีม แล้วก็เป็นถึงระดับตอนเนี้ยตำนานไปแล้ว อยากให้อยู่กับทีมต่อไปจนแขวนถุงมือนั่นเองนะครับ ตอนนี้ภายในสโมสรก็มีความคิดเห็นที่หลากหลาย ทั้งอยากให้อยู่ต่อ แล้วก็บางกลุ่มก็มองว่าถึงเวลาแล้วที่เดเคอาเนี่ยต้องออกไปนะครับ หรือว่าต้องย้ายทีมนั่นเอง แมนยูควรมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับ แหล่งข่าวภายในห้องแต่งตัวครับมีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาพรวมของสัญญาของเดวิด เดเคอาเนี่ยในช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยมันอยู่ในทิศทางที่บวกมากๆนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆมานี้ครับสัญญาณการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเดวิด เดเคอาเนี่ยจากบวกเนี่ยมันกลายมาเป็นด้านลบแล้วก็คือมีโอกาสที่จะล่มลงอนาคตของเดวิด เดเคอาเนี่ยไม่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง มีความแตกต่างอย่างชัดเจนในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาที่มีการการันตีว่าจะต่อแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่นะครับซาเบล ลัคเคิร์ตมีการวิเคราะห์ไปอีกนะครับว่าถ้าเกิดแมนยูเนี่ยใช้ออปชั่นขยายสัญญาดูแล้วเนี่ยทางแมนยูจะไม่ทำแบบนั้นนะครับเพราะว่าการที่ทำแบบนั้นเนี่ยมันก็เป็นการที่จะให้สัญญาของเดวิด เดเคอาที่ได้รับเนี่ยก็มีมูลค่าเท่าเดิม จุดเนี้ยที่บอกว่าทางสโมสรไม่อยากให้เกิดขึ้นเนี่ยเนื่องจากว่าเราทราบกันดีว่าทางสโมสรพยายามที่จะมีการลดค่าเหนื่อยเดวิด เดเคอาลงนะครับจาก สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์จนเหลือแบบประมาณสัก สองแสน ประมาณนั้นนะครับและถ้าเกิดยังใช้ออปชั่นอีกก็เหมือนกับเป็นการให้เดวิด เดเคอาเนี่ยรับค่าเหนื่อยเท่าเดิมต่อไปซึ่งสโมสรเขามีมุมมองอีกแบบหนึ่งแล้วกันที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนั้นนะครับถามว่าถ้าเกิดเดวิด เดเคอาไปเนี่ยอนาคตของดีน เฮนเดอร์สันเนี่ยมีโอกาสที่จะอยู่เป็นมือหนึ่งของแมนยูต่อไปไหมในช่วงซีซั่นหน้าต้องบอกว่า มันก็มีโอกาสครับที่ทางดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยจะกลับมาเป็นมือหนึ่งของแมนยูได้หรือว่ามีโอกาสที่จะไปกับแมนยูต่อไปหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับแต่มันก็ต้องอยู่ในกรณีที่ว่าแมนยูเนี่ยไม่สามารถซื้อนักเตะได้หลากหลายคนนะครับหรือว่าเม็ดเงินเนี่ยมันมีไม่มากพอในการซื้อผู้รักษาประตูรายใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือต้องอยู่ในกรณีที่ว่าเดวิด เดเคอาเนี่ยย้ายออกจากทีมนะครับการที่จะดึงดีนเฮนเดอร์สันกลับมาเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ต้องอยู่ในกรณีแบบนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดงบประมาณถึงแล้วก็เดวิด เดเคอาย้ายทีมเนี่ยแต่ว่าเงินมีพอในการซื้อผู้รักษาประตูรายใหม่เนี่ยแน่นอนดีโน่ก็มีโอกาสย้ายอยู่ดีนะฮะก็ตอนนี้ Nottingham Forest เนี่ยเขากำลังสนใจซื้อแบบถาวรอยู่นะครับนักเตะเองก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าถ้าเกิดจะอยู่ต่อต้องการันตีมือหนึ่งเท่านั้นนะครับอ่ะนี่คือข้อมูลจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับโดยซามูเอล ลัคเฮิร์ตเบื้องต้นแล้วก็มีข้อมูลออกมาอีกนะครับลัคเฮิร์ตนี่แหละเขาก็บอกนะครับว่าแมนยูเนี่ยมีความต้องการที่จะเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูรายใหม่ให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งในช่วงนี้ถ้าเกิดดูเกี่ยวกับ list รายชื่อเนี่ยมันยังแบบเหมือนกับไม่มี list รายชื่อที่น่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับในรายของคอสตาก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็ในรายของผู้รักษาประตูรายอื่นด้วยรวมไปถึงอันเดโอนาเนี่ยก็มีการพูดถึงกันแล้วก็ยังมีในรายของเดวิดรายาที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างเช่นเดียวกันสำหรับแฟนผีที่ทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่า list รายชื่อเหล่านี้เป็น list รายชื่อที่ดูที่จะน่าสนใจที่สุดครับก็คือเดียโก้คอสตาของปอร์โตโอนาน่าของอินเตอร์รายาที่มีข่าวจะไปท็อตแนมสเปอร์ก็มีข่าวกับแมนยูด้วยนะครับรวมไปถึงโรเบิร์ตซานเชสอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ทางสเมลลัคเคิร์ต เอ็ม อี เอ็น เนี่ยมีการวิเคราะห์แล้วก็มีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของเดวิด เดเคอาหรือว่าอนาคตของเดเคอานั่นเองนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะฮะว่าควรที่จะให้สโมสรเนี่ยต่อสัญญาเดวิด เดเคอาออกไปอีกหรือเปล่าหรือถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีการ move on กันต่อไปนะครับส่วนตัวของผมเนี่ยยังไงก็ได้นะครับถ้าอยู่ต่อก็อยากให้มีการซื้อผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาแข่งขันเพิ่มเติมนะครับในช่วงซีซั่นหน้าหรือถ้าทางสโมสรมองว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วสโมสรก็ต้องมั่นใจนะว่าผู้รักษาประตูรายใหม่ที่เข้ามาเนี่ยต้องดีพอหรือว่าดีมากกว่าเดวิด เดเคอานะครับไม่ใช่แบบว่าปล่อยเดเคอาออกไปผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาแย่กว่าเดิมอย่างเงี้ยไม่เอานะฮะโอเคแฟนผีคอมเมนต์กันเข้ามาได้ส่วนเรื่องราวของวันนี้ครับราสมุสฮอยลุนข้อมูลจากฝั่งโรมาโน่กันบ้างก็ได้มีการพูดถึงตำแหน่งผู้รักษาประตูด้วยนะครับโรมาโน่บอกว่าตอนนี้อตาลันตาต้องการค่าตัวของราสมุสฮอยลุนอยู่ที่เจ็ดสิบล้านยูโรครับแมนยูเนี่ยมองว่าราคาเนี่ยก็อยากให้แบบอยู่ในความเป็นจริงหน่อยนะครับที่ไม่แรงเกินไปนักเตะเองเนี่ยมีความต้องการที่จะย้ายมาในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับนี่คือความต้องการของทางนักเตะที่โรมาโน่บอกมาฮอยลุนเนี่ยพยายามผลักดันให้ตัวเขาเนี่ยย้ายไปร่วมทีม Manchester United ให้ได้นะครับซึ่งทางอาตาลันตาก็พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอแหละที่ยื่นเข้ามามันก็มีหลายๆสโมสรครับที่ให้ความสนใจบาเยิร์นด้วยนะฮะที่สนใจ รายการเดียวกัน chelsea ก็มีข่าวยูเวนตุสก็มีข่าวนะครับเอาหลักๆประมาณนี้นะฮะแต่ลำดับความสำคัญก็คือแมนยูเนี่ยเป็นตัวเต็งในการซื้อนักเตะรายนี้นะครับตัวเต็งอีกแล้วนะฮะซึ่งไอ้คำว่าตัวเต็งเนี่ยผมต้องบอกว่าตัวเต็งของแมนยูเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าแมนยูจะมีโอกาสคว้าตัวเสมอไปบางทีก็โดนปาดหน้าก็ได้ตัวเต็งถ้าเกิดใช้กับทีมอื่นเนี่ยมันยังพอแบบว่าเฮ้ยเราลุ้นกันได้เราคิดกันได้ว่าได้แน่นอนแต่สำหรับแมนยูเนี่ยตัวเต็งหนึ่งนี่คือเป้าหมายเบอร์หนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยแมนยูก็ล้มเดียวไปเองถอยไปเองนะครับหรือโดนปาดหน้าอย่างเช่นคิมมินแจอย่างเงี้ยบอกว่าแมนยูเป็นตัวเต็งสุดท้ายเป็นไงฮะโดนบาเยิร์นปาดไปนะครับทั้งทั้งที่คุยไปแล้วเบื้องต้นนะครับในรายของโอซิมเฮนนะครับถามว่าแมนยูสนใจไหมโรมาโน่บอกว่าแมนยูสนใจแต่ได้มีการชี้แจงกับนาโปลีแล้วก็นักเตะไปแล้วครับว่าเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยแมนยูจ่ายไม่ไหวนะครับอย่างที่เราพูดคุยกันไปครับค่าตัวของโอซิมเฮนเนี่ยมันแพงกว่าแฮร์รี่เคนอย่างชัดเจนครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์แล้วก็ตอนนี้การที่แมนยูจะไปทุ่มซื้อในระดับนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากเพราะว่าการเปลี่ยนถ่ายสโมสรเนี่ยมันยังไม่เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับส่วนการพูดคุยอนาคตของเดวิด เดคายังคงมีการดำเนินการกันต่อไปนะครับซึ่งอยู่ที่ทางสโมสรนั่นแหละนะครับว่าจะมีการตอบตกลงหรือทางนักเตะนั่นแหละว่าจะมีการลงเอยอย่างไรตอนนี้ไม่ใช่ว่าอนาคตของเดวิด เดคาเนี่ยจะชัวร์แล้วในเรื่องของการย้ายทีมนะคือมันก็มีโอกาสที่อยู่ต่อนั่นแหละนะครับอย่างที่ เอ็ม บี เอ็น บอกมาหรือโรมาโน่ confirm นะฮะว่าถึงแม้ว่าโอกาสออกก็มีแต่แมนยูก็ทำแบบเต็มที่ในเรื่องของการเจรจาสัญญาฉบับใหม่นั่นเองหวังว่าทางสโมสรจะมีการตกลงกันได้อะไรประมาณนั้นนะครับในรายของอันเดรโอนาน่าโรมาโน่ให้ข้อมูลออกมาครับว่ายังไม่มีการเจรจาอย่างเป็นทางการกับผู้รักษาประตูรายนี้แล้วก็อินเตอร์มิลานนะต้นสังกัดของทางผู้รักษาประตูรายนี้นะฮะซึ่งแมนยูเนี่ยจะมีการจัดการเกี่ยวกับอนาคตของดาวิดเดยาก่อนนะครับก่อนที่จะมีการคิดในลำดับถัดไปนะครับแมนยูได้มีการติดต่อกับตัวแทนของผู้รักษาประตูหลายคนนะครับก็มีใครบ้างอย่างที่บอกกันออกมาครับก่อนหน้านั้นนั่นแหละนะฮะโอนาน่าก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับคอสตานะฮะยานซัมเมอร์นะครับรายาโอ้โหอีกหลายคนเลยนะครับที่มีการติดต่อกันออกไปนะฮะก็โรมาโน่ confirm ว่ามีการติดต่อจริงแต่มันก็เป็นการติดต่อเบื้องต้นนะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมหรือว่าให้ความสนใจนั่นเองอนาคตของแรดฟอร์ดครับตอนนี้แมนยูเนี่ยใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับแรดฟอร์ดได้แล้วเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่นะครับแล้วก็ตอนนี้การเจรจาอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายเรียบร้อยแรดฟอร์ดมีความสุขกับเอริกเทนฮากแล้วก็เรื่องของการนำทีมของเทนฮากนะครับตอนนี้มันเหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็เร็วๆนี้น่าจะมีการประกาศนะครับก็นี่คือการ confirm จากโรมาโน่เช่นเดียวกันต่อมาข้อมูลจาก Daily Mail ครับก็ได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูเช่นเดียวกันไซมอนโจนเนี่ยบอกว่างบประมาณณปัจจุบันของแมนยูเนี่ยมันเป็นไปได้ยากครับที่แมนยูจะไปซื้อกองหน้าตัวท็อปแล้วก็ผู้รักษาประตูตัวท็อปภายในซัมเมอร์นี้นะครับเพราะว่างบประมาณเนี่ยมันยังไม่เยอะในช่วงก่อนที่จะมีการเปลี่ยนถ่ายครั้งใหญ่นะครับอังเดรโอนาน่าเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเป็นที่ชื่นชอบของเอริกเทนฮากครับแล้วก็ถ้าเกิดแมนยูต้องการต้องยื่นในระดับ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ได้ซึ่งถ้าถามว่ามันมี ทางเลือกอื่นๆไหมที่แมนยูสามารถดึงผู้รักษาประตูรายนี้โดยการหลีกเลี่ยงการจ่ายเม็ดเงินโดยตรงก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับโดยที่แมนยูต้องเอาผู้เล่นเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอนั่นเองเพื่อเป็นการลดรายจ่ายเม็ดเงินก้อนสดให้กับอินเตอร์มิลานนะครับซึ่งตอนนี้แมนยูก็มีข่าวว่าเตรียมขายนักเตะหลายคนก็เอานักเตะเหล่านั้นน่ะไปให้ทางอินเตอร์มิลานพิจารณาก็ได้นะครับจอร์แดนพิกฟอร์ดถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้รักษาประตูครับที่แมนยูสนใจแต่ว่าตอนนี้ทางแมนยูไม่ได้มีการสอบถามอย่างเป็นทางการนะฮะหรือว่าไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับเอเวอร์ตันแล้วก็ทางฝั่งนักเตะดูเหมือนว่าพิกฟอร์ดเองก็แฮปปี้กับการอยู่กับเอเวอร์ตันแล้วก็มีความสุขที่ได้ลงเล่นแบบสม่ำเสมอกับเอเวอร์ตันด้วยนะครับเรามาปิดท้ายกันดีกว่านะครับเหตุผลสำคัญที่ทำไมเอริก เทนฮากชื่นชอบอันเดรโอนาหรือแมนยูกำลังมีข่าวกับอันเดรโอนาอย่างหนักนะครับย้อนกลับไปนะครับในเกม ยู ซี แอล นะที่อินเตอร์มิลานพบกับซิตี้นะฮะในเกมนี้นะครับเราจะได้เห็นว่าจุดหนึ่งที่ทำให้แบบเป็นที่น่าสนใจของแมนยูเป็นอย่างมากหรือว่าเทนฮากเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าโอนาเนี่ยออกบอลได้ดีกล้าเล่นนะครับกล้าจ่ายบอลไม่มีความรนรานในยามที่บอลเนี่ยอยู่กับเท้านะครับถ้าเกิดเราดูผู้รักษาประตูอ่ะเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเดบิดกาอย่างเงี้ยเวลาบอลอยู่กับเท้าเนี่ยจะโดนๆเวลาออกบอลเนี่ยไม่ค่อยนิ่งออกบอลเสียค่อนข้างเยอะแต่โอนาน่าเนี่ยคลึงบอลให้เห็นเลยนะครับเหยียบบอลให้เห็นเลยว่าไม่รนแน่นอนถึงแม้ว่าคุณจะวิ่งเข้ามากดดันแต่ว่าผมเนี่ยไม่รนแล้วก็พร้อมที่จะออกบอลแบบนิ่มๆให้กับเพื่อนร่วมทีมอีกด้วยนี่คือภาพแรกครับที่จะได้เห็นว่าอเดโอนาเนี่ยยืนครองบอลอย่างชัดเจนครับโดยที่มีเพื่อนร่วมทีมอยู่สองคนที่อยู่ด้านข้างนะครับคอย support ในการเป็นตัวเลือกในการออกบอลแล้วก็ถัดขึ้นมาอีกจะเป็นวิงแบ็กทั้งสองข้างก็คือดีมาโคแล้วก็โดมฟิสนะครับที่อยู่ด้านกว้างนะซึ่งการออกบอลของโอนาน่าก็ทำได้ดีครับค่อนข้างแม่นยำออกบอลข้ามเบโรโดซิวาไปที่ทางฝั่งของวิงแบ็กซ้ายหรือว่าแบ็กซ้ายนั่นเองอย่างเดมาโคนะฮะเพื่อนร่วมทีมนี่แหละนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจังหวะนะครับที่มันชัดเจนก็คือการออกบอลของโอนาน่าเนี่ยมันก็เป็นการดึงตัวประกบก็คือผู้เล่นของซิตี้เนี่ยให้ดันขึ้นมาสูงแล้วก็เปิดพื้นที่ให้กับเพื่อนร่วมทีมพอโอนาน่าเปิดบอลให้กับเดมาโคเดมาโคก็ออกบอลให้กับคาฮาโนกรูทันทีที่อยู่ผู้เล่นแนวรุกบริเวณกลางสนามนะฮะการออกบอลที่นิ่งแล้วก็แม่นยำไม่พอครับต้องทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถเติมเกมรุกสวนกลับขึ้นไปได้ด้วยนะฮะสามารถสร้างเกมขึ้นไปได้ด้วยนะครับอ่าเนี่ยมันเป็นการต่อยอดที่ชัดเจนจริงๆเกี่ยวกับการออกบอลของโอนาน่าในจังหวะนี้ครับจังหวะต่อมาอีกนะครับจังหวะนี้โอนาน่าพิสูจน์ความแม่นยำในการออกบอลอีกครั้งครับโดยที่เจ้าตัวได้บอลนอกกรอบเขตโทษนะเอาบอลออกมาเล่นนอกกรอบเลยฮะถือว่าแบบยืนอยู่ในตำแหน่งที่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยยืนนะครับออกบอลเองเลยนะครับแล้วก็แหวกตรงกลางนะครับโดยที่มีทั้งเกเลสฮาแลนด์อยู่บริเวณตรงกลางนั้นแล้วก็โอนาไม่มีความหวั่นเกรงครับโดยการออกบอลผ่านช่องนั้นให้กับโบรโซวิชนะฮะจากนั้นโบรโซวิชก็สามารถแต่งบอลกับบาเรล่าแล้วก็ถ่ายบอลออกด้านขวาให้กับโดมเฟสที่อยู่ฝั่งขวาได้ด้วยนะครับเนี่ยการออกบอลแล้วก็สามารถให้เพื่อนเนี่ยสร้างเกมขึ้นไปต่อได้เลยนะครับไม่ใช่แบบว่าออกบอลปุ๊บก็จบแค่นั้นนะฮะคือก็เป็นการออกบอลแล้วก็ สามารถให้เพื่อนเนี่ยเล่นในจังหวะต่อไปได้สร้างเกมได้แล้วก็อีกหนึ่งจังหวะครับที่ชัดเจนก็คือการออกบอลยาวครับไปสู่บริเวณกลางสนามหรือว่าหรือว่าในแดนของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนั่นเองผู้เล่นของทางซิตี้นั่นแหละซึ่งโอนาเนี่ยก็ออกมาอยู่นอกเส้นอีกครั้งหนึ่งนะครับในการออกบอลแล้วก็จะได้เห็นว่าผู้เล่นของทางซิตี้ก็จ้องที่จะเข้ามาแย่งบอลอยู่นะแต่ว่าโอนาไม่มีความหวั่นเกรงหรือว่าไม่มีความแบบรนรานให้เราได้เห็นกันนะครับถามว่าถ้าเป็นเดวิด เดคาเนี่ยก็คงไม่กล้าแบบออกมาเล่นขนาดนี้ถูกไหมครับถ้าจะออกมาไกลที่สุดก็คืออยู่ในกรอบเขตโทษนะครับเออมันก็ไม่ได้ไกลสักเท่าไหร่อยู่ในบริเวณที่เป็นจุดที่สามารถป้องกันได้นะครับแต่ว่าโอนาเนี่ยเหมือนกับออกมาเป็นผู้เล่นอีกคนหนึ่งได้เลยหลังจากที่โอนาออกบอลครับมันก็ไปถึงพวกแนวรุกทันทีและมันเป็นอีกหนึ่งจังหวะนะที่โอนาออกบอลแล้วสามารถทำให้เพื่อนเนี่ยเล่นต่อได้เลยนะฮะเออเป็นการแบบเช็คด้วยว่าผู้เล่นคนนั้นเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่สามารถรับบอลแล้วก็เล่นต่อได้ไหมหรือว่าสามารถขับเคลื่อนในการเล่นเกมรุกต่อได้เลยหรือเปล่านะครับไม่ใช่แบบว่าออกบอลแบบสุ่มสี่สุ่มห้าก็คือให้แต่แบบถึงเพื่อนก็พอนอกเหนือจากนั้นก็ไปเคลียร์กันเอาจะเสียหรือจะได้ก็แล้วแต่ไม่ใช่แบบนั้นครับแต่ละจังหวะหัวหน้าเขาคิดมาแล้วนะครับว่าเพื่อนคนนี้พอได้บอลปุ๊บสามารถเล่นต่อได้หรือว่าไม่ได้นะครับจุดเนี้ยเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆนะฮะแล้วก็จังหวะนี้ครับชัดเจนเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งจังหวะนะที่ออกมาเล่นเนี่ยเลยกรอบเขตโทษมาไกลพอสมควรครับมันอยู่ในโซนแบบมิดฟิลด์ตัวรับได้เลยอ่ะแล้วก็ฮาแลนด์ก็พยายามบีบซึ่งโอนาออกมาแล้วก็แทงบอลยาวเป็นแบบแทงบอลตรงแล้วกันให้กับลูกากูนะฮะในการแบบให้เพื่อนร่วมทีมมารับนะฮะลูกากูก็เบิ้ลให้กับมัคคิยานนั่นแหละนะครับอ่านี่คือสิ่งที่แน่นอนครับเอริกเทนฮากต้องการแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทำไมมักจะมีการเล่นข่าวว่าถ้าเกิดแบบมันมีโอกาสเนี่ยเทนฮากเลือกอันเดรโอนาน่าก่อนคอสตาหรือว่ารายาแน่นอนนะครับหรือว่าผู้รักษาประตูคนอื่นๆแน่นอนนะฮะเพราะว่าเทนฮากเขารู้อยู่แล้วว่าโอนาน่าเล่นแบบไหนแล้วก็สามารถทำในสิ่งที่เทนฮากต้องการได้และจุดสำคัญก็คือนี่แหละคือการออกบอลนี่แหละนะฮะที่เป็นจุดสำคัญจริงๆนะครับนี่คือการสับรวบรัดนะฮะเกี่ยวกับแนวทางการเล่นของโอนาน่าเบื้องต้นแล้วกันอันนี้ก็คือยังแบบไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมายแต่ว่าเอาจุดที่สาเหตุสำคัญที่ทำไมเทนฮากถึงอยากได้โอนาน่าเข้ามาร่วมทีมแล้วกันซึ่งแฟนผีเห็นแบบนี้แล้วคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับผมเนี่ยมันน่าสนใจอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนที่เทนฮากเนี่ยรู้จักมาเป็นอย่างดีอยู่ด้วยนะฮะโอนาเองก็เข้ามาแล้วเนี่ยแน่นอนครับว่ารู้อยู่แล้วว่าเทนฮากต้องการแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นมันคลิกแล้วก็ที่สำคัญก็คือราคาเนี่ยมันก็อาจจะผมมองว่าไม่ได้แรงเท่ากับคอสตาผมว่าถ้าจะซื้อจริงๆก็โอนาเนี่ยน่าสนใจนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ